สวัสดีจ้าพี่น้อง เปิดภาพมาก็อยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละจ้า มื้อนี้ว่าสิเก็บถั่ว เก็บถั่วไปฝากเพื่อนปีใหม่ เก็บถั่วไปฝากเพื่อนปีใหม่พี่น้อง <laughs> ถั่วพุ่ม นี่ บ่มีแนวให้กันก็เอาของฝากนี่แหละ ของกินของใช้ล่ะพี่น้อง พอให้เพิ่นได้กินกับขนมจีนแหน่ ฝากเพื่อนจ้า หน่วยงามพี่น้อง หน่วยงามงาม เก็บออกไปนำ ไม่ได้บ่ทันเต็มก็บ่ทันได้เอา เอา เหยียบเข้าไป อุ้ย ถั่วฝักยาวอันนี้ สิได้ โอ้ย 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 พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เต็ม โอ้ย เพิ่นผู้นี้ลักแก่แต่หึง บ่ทันได้แก่ดอก เต็มๆ อยู่ แข็งๆ อยู่ เพิ่นสิมักลอดเป็นที่ทางในพี้ เอ้ย หน่วยงามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ คาดลาดเลยจ้ะ หน่วยใดเพิ่นใหญ่เพิ่นเต็มกะจ่งไว้ถ้าทำพันธุ์ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิเก็บเอาผัก ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง หลายนาทีแล้วตัดยาก ตัดคลิปยาก ความจำโทรศัพท์ก็เต็มไวๆ เอ้ย